สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่มารับชมคลิปนี้เนาะจ้าเนาะมาอีกแล้วจ้ามาอัปเดตอันสวนทุเรียนเฮาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆสิเป็นจั่งใดเฮามาชมนำกันจากคลิปที่แล้วที่เฮาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะทุเรียนที่เป็นต้นแห้งใบใบร่วง อันจนใจสิขาดนำต้นทุเรียนล่ะจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> มามื้อนี้เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ถูกฝนแหน่หยังแหน่เนาะจ้าเนาะใส่ปุ๋ยแหน่เนาะจ้าก็ อันเป็นทรงคือสิอันไคๆแหน่อยู่จ้าเพื่อนๆจ้าเฮาก็มาชมนำกันเนาะจ้าเนาะ บางต้นก็ ก็ยังบ่ทันได้ฟื้นเนาะจ้าเนาะบางต้นก็งามแล้วจ้า ต้นนี้พี่น้องจำได้บ่จ้าที่ว่าเหลือแต่ก้างแม่จ้า <laughs> โอ้ยใจสิขาดนำมันสวนทุเรียนพี่น้องจ๋า ลงทุนหลายเนาะก็อันนั้นนำมัน โอ้ยมันเลี้ยงยากอีหลีเด้เพื่อนๆยากกว่าลูกน้อยอีกลูกน้อยยังว่าอั่น กินนมกินอิ่มแล้วก็นอนเนาะจ้ะตื่นมาก็กินแล้วก็นอนเนาะจ้ะ <laughs> ต้นทุเรียนงามงามแล้วอาทิตย์หนึ่งมาอีกอาทิตย์หนึ่งเป็นลายต่างพี่น้องจ๋าโอ้ยใจสิขาดใจสิขาด ยังวะ ต้นนี้ก็สิไคๆแน่จ้ะเพื่อนๆมียอดอ่อนออกมาเนาะ ก็ไคแน่แต่ละต้นที่มียอดอ่อนมาเราก็ชื่นใจนำเนาะจ้ะเนาะ ชื่นใจกับอันเพิ่นฟื้นมาเนาะจ้ะเนาะ อันที่ อาการที่มันเกิดขึ้นนี่ก็คือว่าอั่นน้องเขยเนาะจ้ะเนาะเพิ่น เพิ่นอยากพรวนดินเพิ่นอยากกลบไอ้นั่นกลบอันต้นพรวนดินเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้อั่นรากรากฝอยของทุเรียนน่ะจ้ะมันมันออกหากินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะมันเลยช็อก แล้ว มันสมกับไอ้มันมันอันนั้นกับอัน ช่วงที่หน้าแล้งนำเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยเป็นเป็นลายต่างจ้ะอันต้นนี้ก็โอ้ยดอนใบใบสีเขียวขึ้นมาเลยจ้ะชื่นใจเลยเป็นว่า คักบ่ ข้อยก็ เห็นแล้วก็ชื่นใจอยู่จ้ะแต่ต้นใดงามต้นใดมัน ฟื้นขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะจากคลิปที่แล้วที่เฮาให้เบิ่ง ต้นนี้ก็งามเพื่อนๆจ้าจำได้บ่จ้ะต้นนี้ ที่ว่าเหลือแต่ก้างนะเพื่อนๆอันมุมเดียวกันเลย <laughs> จากคลิปที่แล้วที่เฮาเบิ่งกันนะจ๊ะคลิปก่อนหน้าฝนตกนั่นเด้อจ้ะ อันคลิปล่าสุดคือฝนตกเนาะจ้ะเนาะฝนตกห่ำ อันนี้คลิปหลังจากฝนตกเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าที่น้องน้องเพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งเนาะคลิปหลังจากฝนตก คืออันใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเม็ด ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะจ๊ะ ก็ใส่ไปเนาะจ้ะเนาะเพื่อ อ่าอันขี้งัวเพิ่นก็บ่ยังบ่ทันได้กล้าใส่อยู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะซื้อมาแล้วก็ <laughs> สิสามเดือนแล้วเพิ่นก็ยังบ่กล้าใส่อยู่ ให้เอาฟางกบเพิ่นก็ยังบ่กล้ากบอันที่อันหม้องโคนหม้องบริเวณต้นน่ะจ้ะมันเป็นแปลนๆน่ะ อยากให้เพิ่นเอาฟางกบฟางก็ซื้อมาไว้แล้วจ้ะเพิ่นก็กบแหน่บ่กบแหน่ตั้งต้นนี้จ้ะก็กบ เพิ่นก็ รู้สึกว่าสิกบหนาไปแล้วก็กบบ่หมดเนาะจ้ะเนาะให้ ให้เพิ่นกบอันรอบโคนต้นน่ะจ้ะบ่แม่นว่าให้กบต้นมันน่ะจ้ะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้กล้าเฮ็ดหมดซุต้นเนาะเพิ่นว่าให้ลองลองลองเบิ่งจัก อันคือบ่บ่ให้กบเพิ่นว่าเพิ่นบ่กบซุต้นเนาะจ้ะเนาะก็ลองเบิ่งก่อนจ้ะเดี๋ยวเดือนหน้าเราก็ไปพ้อกันอยู่โอ้ยทิลีสิถ่ายให้เบิ่งซุต้นซุมุมเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนาะ <laughs> ใจสิขาด แต่ก็โอเคอยู่จ้ะเห็นเห็นยอดอ่อนมันออกมาแล้วก็ชื่นใจเนาะจ้ะเนาะชื่นใจกับ กับเขาอยู่ คักกว่าลูกเด้อเพื่อนๆปลูกปลูกทุเรียนนี่ใจสิขาดนำ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ <laughs> อยู่อยู่อยู่ทางฮอลแลนด์เฮ็ดหยังก็บ่ได้ แต่ก็ยังดีอยู่จ้ะเห็นมันฟื้นขึ้นมาก็ดีใจ มีแตกยอดใบอ่อนขึ้นมา คิดว่าก็ เป็นประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะเราเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากลองเนาะ ก็เป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องเรียนรู้ไปนำกัน เฮ็ดไปนำกันเพื่อนๆ จากเดือนนี้ต่อไปก็คงสิดีขึ้นเนาะจากที่ประสบการณ์หลังๆที่เราผ่านมาแล้วเนาะ อาจจะดีขึ้น ประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นที่เพิ่นเฮ็ดมานะจ้ะเนาะถ้าบ่เฮ็ดก็บ่รู้บ่มีประสบการณ์คือเขาว่านั่นแหละ ก็เริ่มแตกยอดโอ้ยยังว่าดีใจพี่น้อง เห็นเห็นแล้วก็ดีใจอย่าฟ้าวรำคาญซีรีส์เด้อที่เอาด้าน หมากสวนทุเรียนน้อยมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อยากให้ อยากให้เบิ่งนำนะจ้ะได้อัปเดตแต่ละเทื่อแต่ละครั้งการเปลี่ยนแปลงของอันสวนทุเรียนเราเนาะจ้ะเนาะ การเติบโต ว่าสภาพของตอนนี้เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ หญ้าก็ขึ้นหลายจ้ะคือเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะ เป็นหน้าฝนเพิ่นก็สิตัดตั้งแต่ตรงตรงโคนต้นเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเฮ็ดหมดก็สิบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะตัดแต่ตรงโคนต้น หญ้าเขียวงามขนาดคัก ถ้ามีงัวมีควายแต่บ่ให้เข้าเด้อจ้ะงัวควาย <laughs> ย้านไปเฮ็ดต้นทุเรียนเรา <laughs> ได้เฮ็ดรั้วไว้อยู่จ้ะ รั้ว รั้วจำเป็น เหล็ก เหล็กกั้นสอง ไอ้ อิหยังก่อ รั้วที่เป็นหนามหนามน่ะแหมจ้ะ ใส่ไปสองอัน พอบ่ให้งัวควายเข้าได้เนาะจ้ะเนาะ หมาน้อยเราก็แล่นนำดีขนาด น่ารักบ่นะ หมาน้อยเราอะ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวทิลีนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า